สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูอาหารจานเดียวง่ายๆกันนะคะ ซึ่งเมนูที่เราเลือกจะทำวันนี้เนี่ยเป็นเมนูสปาเกตตี้หอยลายค่ะ ก็จะเป็นสปาเกตตี้ที่เอาไปผัดกับหอยลายแล้วก็พริกกระเทียมแล้วก็ใบกะเพรานะคะ ซึ่งเขาก็จะมีกลิ่นหอมคล้ายกับกะเพรานะคะ ก็สำหรับวัตถุดิบเนี่ยก็จะต้องประกอบไปด้วยหอยลายค่ะ เป็นหอยลายที่แกะเปลือกเรียบร้อยแล้วนะคะ ใบกะเพราค่ะ เราสามารถเปลี่ยนจากใบกะเพราเป็นใบโหระพาก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเราชอบกลิ่นแบบไหนนะคะ แล้วก็พริกกับกระเทียมค่ะ แล้วก็สุดท้ายเป็นเส้นสปาเกตตี้ค่ะ นอกเหนือจากของพวกนี้เนี่ยก็จะมีพวกน้ำปลา น้ำตาล ซอสปรุงรสนะคะ แล้วก็ซอสหอย ซึ่งเราไม่ได้กำหนดอัตราส่วนอะไรเลยวันนี้ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆชอบอะไรมากน้อยแค่ไหน แล้วก็ชอบรสชาติแบบไหนนะคะ เพราะว่าเราทุกคนเนี่ยก็ต่างชอบรสชาติที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ก็สามารถปรุงได้ตามชอบเลย ก็เมื่อเราทราบส่วนผสมต่างๆแล้วเนี่ยเราก็มาเริ่มทำกันเลยค่ะ โดยเราจะเริ่มจากหั่นเตรียมเครื่องกันก่อนนะคะ เครื่องของเราวันนี้เนี่ยก็จะมีกระเทียมแล้วก็พริกนะคะ กระเทียมเนี่ยเราจะหั่นให้เขาเป็นแว่นๆแบบนี้นะคะ จริงๆแล้วใครจะสับละเอียดก็ได้นะคะ ทั้งกระเทียมทั้งพริกเลย แต่ว่าวันนี้เราอยากให้มีสีสันที่ค่อนข้างสวยงามนะคะ เราก็เลยจะหั่นพริกแฉลบแบบนี้ แล้วก็กระเทียมเนี่ยเราก็จะหั่นเป็นแว่นๆนะคะ แล้วก็เผื่อว่าใครไม่กินเนี่ยจะได้สามารถเขี่ยออกได้นะคะ บางคนชอบกลิ่นชอบรสชาติ แต่ว่า ไม่ชอบที่จะกัดให้โดนสัมผัสเขาโดยตรงอย่างเงี้ย ก็จะได้สามารถเขี่ยออกได้นะคะ หั่นพริกกับกระเทียมเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ไปตั้งหม้อต้มน้ำกันค่ะ เดี๋ยวเราจะมาต้มเส้นสปาเกตตี้กันนะคะ ตั้งหม้อโดยใช้ไฟปานกลางค่ะ แล้วจากนั้นเนี่ยเราก็จะใส่เกลือลงไปในน้ำนิดหน่อยนะคะ บางคนเนี่ยเขาก็จะใส่น้ำมันลงไปในหม้อที่เราต้มน้ำด้วยเลยนะคะ เป็นการทำให้เส้นเนี่ยเขาไม่ติดกันไม่ติดหม้อนะคะ แต่ว่าเราเนี่ยจะค่อยเอาตัวเส้นเนี่ยมาคลุกเนยทีหลังเพื่อให้มีกลิ่นหอมนะคะ ก็เลยไม่ได้ใส่น้ำมันลงไปค่ะ พอน้ำเริ่มร้อนแบบนี้นะคะ เราก็จะใส่เส้นสปาเกตตี้ลงไปค่ะ ใส่ให้เขากระจายออกจากกันนะคะ อย่าใส่ลงไปเป็นก้อนเป็นกำ ไม่งั้นเดี๋ยวเส้นเขาจะติดกันแล้วก็จะสุกได้อย่างไม่ทั่วถึงนะคะ ในระหว่างที่เราใส่เส้นลงไปเนี่ยเราก็คอยใช้ตัวทัพพีหรือว่าไม้พายเนี่ยนะคะ กดเส้นลงไปให้เขาจมลงไปทั้งเส้นเลยนะคะ ทั้งตัวเส้นยาวๆนั่นเลยค่ะ การต้มเส้นนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราชอบแบบไหนอีกเช่นกันค่ะ บางคนชอบแบบข้างนอกนุ่มข้างในกรอบนะคะ จะเรียกว่าแบบออเดนเต้นะคะ ก็ต้มแค่ประมาณ 5-6 นาทีก็พอ แต่ว่าถ้าใครชอบเส้นนิ่มๆสุกๆเลยเนี่ยก็ต้มประมาณ 8-9 นาทีนะคะ แต่จริงๆแล้วเส้นแต่ละยี่ห้อเนี่ยเขาก็จะมีตัวเวลาเขียนกำหนดบอกอยู่ข้างๆนะคะ ว่าเราชอบแบบไหนอยากได้แบบไหนนะคะ จริงๆแล้วเส้นที่เราจะนำไปผัดเนี่ยแนะนำให้ต้มแบบไม่ต้องสุกเกินไปนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเวลาที่เรานำไปผัดเนี่ยเขาจะเละค่ะ ในระหว่างที่เรากำลังต้มเส้นเนี่ยแนะนำให้คนด้วยนะคะ เพราะว่าบางทีเส้นเขาติดกันหรือว่าเส้นเขานอนก้นอาจจะทำให้ก้นหม้อเนี่ยไหม้ได้หรือว่าเส้นบางตัวที่เขาติดแนบแน่นกันเนี่ยมันก็จะทำให้ไม่สุกนะคะ ก็เมื่อเราต้มจนได้ความสุกที่เราพึงพอใจแล้วเนี่ยเราก็ปิดไฟแล้วก็นำเขาไปคลุกกับน้ำมันหรือว่าเนยก็ได้นะคะ แล้วก็พักเอาไว้ก่อนค่ะ ต่อไปเนี่ยเราจะมาเริ่มผัดตัวสปาเกตตี้ของเรากันเลยค่ะ ตั้งกระทะโดยใช้ไฟปานกลางนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันสำหรับผัดลงไปนิดนึงค่ะ หรือใครจะใช้น้ำมันมะกอกหรือว่าเนยก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่สะดวกได้เลยค่ะ พอน้ำมันหรือว่ากระทะของเราเนี่ยเริ่มร้อนแล้วนะคะ เราก็จะใส่พริกแล้วก็กระเทียมที่เราหั่นเอาไว้ลงไปค่ะ ใส่พริกกับกระเทียมลงไปผัดนะคะ ผัดให้พริกกับกระเทียมเนี่ยหอมแล้วก็เริ่มมีสีเหลืองนิดหน่อยนะคะ ต้องระวังอย่าผัดให้ไหม้นะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยกลิ่นไหม้แล้วก็ความขมของกระเทียมไหม้เนี่ยเขาจะทำให้สปาเกตตี้ของเราเนี่ยเสียรสชาติได้นะคะ อันนี้ใส่กระเทียมน้อยไปหน่อยก็ขอเพิ่มนิดนึงค่ะ เมื่อเราผัดจนพริกกับกระเทียมหอมดีแล้วเริ่มเหลืองแล้วนะคะ เราก็จะใส่หอยลายลงไปค่ะ อย่างที่บอกอะนะคะว่าเราไม่ได้กำหนดอัตราส่วนอะไรเลย เพราะว่าเราอาจจะชอบกระเทียมพริกมากน้อย หรือว่าชอบหอยลายนิดเดียว หรือว่าชอบหอยลายเยอะๆ อันนี้ก็ แล้วแต่เราได้เลยนะคะ การทำกินเองเนี่ยก็มีข้อดีนะคะ อาจจะเสียเวลานิดหน่อย แต่ว่าเราจะได้เครื่องที่เยอะจุใจแน่นอน แล้วก็จะได้รสชาติตามที่เราต้องการอย่างแน่นอนเลยนะคะ เป็นข้อดีของการทำอาหารด้วยตัวเองนะคะเพื่อนๆ เมื่อเราผัดจนหอยลายเนี่ยเขาเริ่มมีความสุกขึ้นมานิดนึงนะคะ เราก็จะมาปรุงรสชาติกันค่ะ การปรุงรสชาติของเราวันนี้ก็จะใส่เป็นน้ำปลาซอสหอยแล้วก็น้ำตาลนะคะ ไม่รู้ว่าใครเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเวลาที่เราผัดอะไรเนี่ย ยกเว้นข้าวผัดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผัดผัก ผัดสปาเกตตี้ หรือว่าผัดกะเพราอะไรเงี้ย สิ่งที่เราจะใส่เยอะที่สุดเนี่ยก็คือซอสหอยนะคะ เพราะว่าตอนทำงานเนี่ยเคยมีเชฟคนนึงเขาบอกว่าซอสหอยเนี่ยเป็นอะไรที่มันค่อนข้างอร่อยอยู่แล้ว ให้ใส่ซอสหอยให้เยอะกว่าสิ่งอื่น อันนี้ไม่รู้ผิดหรือถูกนะ แต่ก็เคยได้ยินคำสอนมาแบบนั้นน่ะนะคะ ก็เลยติดมาจนถึงทุกวันนี้เลยว่าเวลาทำอะไรเนี่ยเรามักจะใส่ซอสหอยเยอะกว่าเสมอยกเว้นข้าวผัด เพราะว่าซอสหอยเนี่ยจะทำให้ข้าวผัดของเราเนี่ยแฉะนะคะ อันนี้ก็ต้องระวัง หลังจากที่เราปรุงรสชาติเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ผัดให้เครื่องปรุงรสเขาละลายเข้ากัน เราก็จะใส่เส้นสปาเกตตี้ลงไปค่ะ ใส่เส้นลงไปแล้วก็ผัดต่อนะคะ ผัดให้เครื่องปรุงรสเนี่ยเขาเคลือบทั่วเส้นสปาเกตตี้ของเราเลยค่ะ เวลาผัดอะนะคะ ให้ใช้ตัว สันของตะหลิวหรือว่าไม้พายนะคะ อย่าผัดแบบกดๆ เพราะว่าเส้นของเส้นสปาเกตตี้ของเราเนี่ยมันจะขาดเป็นเส้นเล็กเส้นน้อยนะคะ ให้ใช้ตัวมุมของตะหลิวหรือว่าไม้พายเนี่ยค่อยๆยีให้เขาแบบเข้ากันนะคะ เมื่อเราผัดจนเครื่องเนี่ยเขาเคลือบเส้นเรียบร้อยแล้ว เราก็จะใส่ใบกะเพราลงไปเป็นอย่างสุดท้ายค่ะ แล้วก็ผัดต่อจนกว่าใบกะเพราของเราเนี่ยจะสุกนะคะ แล้วก็ค่อยนำไปจัดเสิร์ฟ ก็ใครไม่ชอบกลิ่นของกะเพราเนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็นใบโหระพาแทนก็ได้นะคะ หรือว่าใครจะไม่ใส่เลยก็ได้ อันนี้แล้วแต่ค่ะ แล้วแต่สะดวกได้เลย เมนูนี้เนี่ยนะคะทำง่ายแล้วก็รสชาติอร่อย ถูกปากคนไทยอย่างเรามากๆเลย เพราะว่าเขามีความที่คล้ายกับผัดกะเพราเลยนะคะ เพราะว่ามีทั้งใบกะเพราพริกกระเทียม เครื่องปรุงรสก็คล้ายๆกันนะคะ แต่ว่าเปลี่ยนจากข้าวเป็นเส้นสปาเกตตี้เนี่ย ก็จะดูมีความมีอะไรขึ้นมานิดนึงนะคะ ก็เหมาะสำหรับวันง่ายๆสบายๆที่เราแบบว่าอยากรับประทานอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ข้าว แต่ก็ยังมีความเป็นอาหารไทยอยู่นะคะ อันนี้ก็ค่อนข้างเหมาะค่ะ เพราะว่ามีความหอมกลมกล่อมอร่อยแล้วก็รสจัดจ้านด้วยค่ะ ก็เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วสำหรับเมนูสปาเกตตี้ผัดหอยลายของเราในวันนี้นะคะทำง่ายอร่อยค่ะ ใครว่างก็ลองเอาเมนูนี้ไปทำทานดูนะคะ โอเคค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิปค่ะสำหรับวันนี้ทางช่องสวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะคะ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ